โอ้ ตรงไปตรงไป ตรงไปนี่ตรงไปนี่ มันยังไม่ผูกมันผูกเชือกยัง ไอ้นายมันผูกเชือกยัง เอาทีมงานไปไปผูกเชือก เนี่ย ว่าวคลาสสิก ติดเองทำเอง ไหนดูหางหน่อยวะ
หางไม่ช่วยครับทุกคนจนครับ
นี่
หางว่าคนจนครับ ไอเออคนเออปล่อยว่าวครับ มึงธนูครับมึงธนู ไอ้ถือไอ้ถือไอ้ถือมึงอ่ะ บ้านเฮามันก็ทำบ้านเฮา
ได้อยู่ได้อยู่
ทำมีเพื่ออะไรนะ
เอาจะไปท่าไหนเอา
มาต่อไป ไปแรดี้ อุ้ยกุ้งโคตรอ่อนอ่ะกุ้งโคตรอ่อนอ่ะ กุ้งพอดีพอ
<laughs> เอาขึ้นดีด้วยเอา รุ่น limited เว้ย <laughs> นี่วิ่งครั้งแรกนะครับ <laughs> limited หางใบกล้วย โอ้ตกเปี้ยเลย ไปขึ้นตรงเปี้ยด้วยนะ นิ่งนะน่ะ ใบกล้วย <laughs> เออ limited
กล้วยมันมันแกงเด้มันหนักมัน
<laughs> เออ ขึ้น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 
ทีทีเอ็มอะ
ไอ้ทีมงาน อนาคตของทีมว่าว
โหดรับเปล่า
บ่ต้องใช้เชือก ช่วยช่วยกันจับเด้อ มือได้
แต่มันอันนี้เฮ็ดตะลงดื่มแม่ง
ไม่ล็อกไม่ล็อกได้อยู่
ดื่มๆเนาะ
พอดีพอดี
หาอีก
ถอยลงถอยลงถอยลง
ลงจ้า
มันจะไปกินเชือกข้างบนลุง ถอยลงไปข้างล่าง ไปยืนในร่มนะไปยืนในร่มนะ
เขาจะไป หางโคตรหาแต่ว่าแน่เลย
มือ
นี่วะ นิ่งจัดอ่ะ ทะลุมือดิกูแลเลย
เอาไหนดูว่าว limited เอาหางใบกล้วย ใครคิดนี่ใครคิด
ถ้าลงครับ
<laughs>
ลงแล้ว ที่ลง
เอาไหนดูดิมันชันขนาดไหน
มึงของไม่เหมือนกูเลย ฮะ โอ้ย โอ้ยจับสิเฮ้ยจะไปดู จับเสือกสัตว์จับเสือกข้าง
ไหนทีมงานยืนเรียงหน้ากันหน่อยเดี๋ยว ยืนเรียงหน้าหน่อย ยืนเรียงกันยืนเรียงกัน
เอาเรียงกัน
ยืนเรียงกันยืนเรียงกันไหนดูหน้าทีมงานหน่อย
เอาหลอกไปเสือกมาเร็วเร็วโอ้ย ดึงไปดึงไป ดึงไป ดึงไปดิ ไปเลยไปเลย เด้
ดึงไว้ถอยหลังมาอ่ะเองถอยหลังไว้ให้มันตึงๆช่วยเขาเออพอพอพอไม่ต้องดึงแค่ให้มันตึงพอ
บีมบีมมาซอยกู
เออเวลามันดึงไม่ไหวน่ะ
เอาหนังดู
เวลามันดึงไม่ไหวเองจะได้ช่วยได้เออ
ล่มนะนัก
นี่นี่นี่เอาหัวนี่เออเอาหัวนี่ขึ้นเวลาล็อก
ว่าวนั่นน่ะติดไฟอ่ะ
เออนี่เอาล็อกนี้เอาปล่อยปล่อยมือนี่ปล่อยมือนี่เออ
ติดไฟ
จับเออแค่นั้นแหละ
ติดไฟ
จะปล่อยอีกไหม
ธนูหลั่นหลั่นไปหมดบ้านกล้วยนี่ ไปเลยบีบไปเลย วาวกุ้งขูด หาเจอลมแห้งขึ้น น่าจะหมุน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  ว่าลมแห้งแต่มันขึ้นวาวยังงามติดไฟ เห็นแล้วเออโขดงามเลย
บอไฟเนาะ ลูกคนละหลั่น
คือบ่ไฟสวยว่ะ ติดตั้งไม่ถึงบาทเลย
กัน
มัดแถวๆตรงนั้นอ่ะ ธนูธนู ธนูน่ะสิธนู ไอ้หลาน
นี่หางหางเขายาวเลยนี่หาง
อลูมิเนียม
หาง
เออหางคนหางฉบับคนคนรวย คนจน คนจน
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ
หัวคนจนหางคนจนหน่อย
เออนี่ปล่อยไปแล้วนะใจ
อันนี้คือคนรวยน่ะ ใจอยู่บอกคนเฮ้ยกล่องว้าวว้าว
เอาหันหน้ามันนี่เร็วหันหน้ามันนี่หน่อยเร็ว เออ